สวัสดีค่ะทุกคนกำลังขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot Tarot วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่ง <laughs> อ่ะคลิปนี้แปลกนิดนึงเพราะว่า จับ จับเต้าเจ้าพุงน้อยจับเจ้าพุงน้อยคนนี้นะคะมาแบบว่าโชว์พุงหน่อย เพราะว่าคลิปตั้งแต่มิถุนและแต่แต่มาหนักที่พลังงานกรกฎคือส่งเสียงดังมาก ส่งเสียงดังไม่เกรงใจชาวกรกฎเลย คลิปนี้สิงก็เลยอะ เออเป็นไงสบายใจและสบายตัวในที่สุดแม่ก็เอาออกมาจากเก้าอี้นี้จนได้ <laughs> โอเค อ่ะคลิปนี้เป็นของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์สิงห์ใครที่แบบเป็นชาวสิงห์ตรงนี้หรือชาวสองแล้วรวมถึงเป็นแฟนคลับไอ้เต้ากลมป๊อกนี่ด้วยก็อ่ะถูกใจเลยได้เห็นชัด อันนี้คลิปนี้ได้เห็นชัดมากเลยนะคะอุ้มใกล้ๆแบบนี้เลยทีนี้อามาดูกันคลิปนี้เป็นพลังงานของสิงห์ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์สิงห์ในช่วงคลิปเดือนธันวาคมมาดูพลังงานกันว่า energy เป็นอย่างไรกันบ้าง เนาะก็มาดูกันสำหรับใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z นะโปรตอนนี้สุดฮอตมากโปรหนึ่งเก้าเก้ามีคนมาจองอยู่ตลอดเลยมีคนอยู่มาจองทุกวันแล้วก็มีโปรหลักคือทุกวันจะมีคนมาจองโปรหลักโปรสองแล้วก็โปรหนึ่งเก้าเก้าทุกวันเลยนะคะตอนนี้ใครที่ต้องการจะดูโปรหลักแบบครบเซตเนี่ยแล้วดูได้แบบคุ้มๆอ่ะรีบมาจองนะเพราะตอนนี้คิวไปถึงวีคที่สองของมกราแล้วอืมไปถึงวันที่แบบสิบ สิบเอ็ดมกราแล้วนะคะฉะนั้นรีบมาจองกันมันจะเป็นช่วงที่ว่าแบบมันเป็นช่วงฮิตที่หลายๆคนชอบดูดวงนั่นแหละอืม อ่ะอ่ะโอเคทีนี้ไพ่ไม่เสียเวลาพลังงานนี้ไข่ต้องสับไว้แล้วก็คือสับไว้เมื่อกี้ก่อนที่จะกดอัดคลิปเพราะว่า ตัวน้อยเนี่ยงุ้งงิ้งมากเลยตอนนี้สบายใจแล้วเอเดนจ้องไพ่อะเลยอยากจะอ่านให้อะดิ ใช่ปะ ฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้นการ์ตูน ถูกใจการ์ตูนตื่นเต้นการ์ตูนเหรอลูกฮะ คนอะไรก็ไม่รู้น่ารักจริงไพ่ดูนะไพ่นางฟ้าในวันนี้ของคุณมี This could be the one คือไข่ต้องบอกเลยว่า energy คลิปนี้เป็นสิ่งที่ว่าคุณกับใครตรงเนี้ยมีคนที่เป็นคนที่ใช่และเจอคนที่ใช่ต่อกันแล้วเป็นพวก the one ที่ได้เจอกันแล้วอืม นะ แล้วก็มีพวกพลังงานสิ่งที่ว่าคุณกับคนที่เป็นคนที่ใช่ตรงนี้รู้จักกันมาในระดับหนึ่งด้วย เออ เพราะมันเป็นไพ่ที่ you have already met ก็คือว่ามีคนที่เจอกันแล้วนั่นแหละ คนที่ใช่ที่เจอกันแล้วนะคะ ในคลิปนี้ของของสิงห์อย่างแน่นอน อืม ถ้าใครที่เป็นสิงห์และโสดอยู่ รอนะคะ รอ รอพลังงานดีๆ รอพลังงานรักดีๆ ให้มันเกิดขึ้นตรงนี้ ทีนี้ อ่ะ หนูนั่งแบบนี้ใหม่ลูก ยืนแบบนี้ใหม่ มามีอ่านไพ่ มามีอ่านไพ่ก่อน ทีนี้ไพ่ในกองของคุณมี energy นี้ Healing Family Issue คือต้องบอกว่าสิ่งบางคนตรงนี้เนี่ย คุณอาจจะมีในเรื่องลักษณะที่ว่า มีลักษณะ Family Issue อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตได้ในช่วงใกล้ๆตรงนี้ หรืออาจจะเป็นพวกสิงกับใครตรงนี้ที่ว่ามีในเรื่องของ Family เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตรัก เช่น ถ้าใครที่มีในเกณฑ์ที่ว่าเป็นพวกสิ่งที่มีเกณฑ์ลักษณะแบบ งานสำคัญ หรืองานมงคลหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำในลักษณะของพิธีต่างๆ หรือทางศาสนาจะต้องมีในเรื่องของครอบครัวทั้งสองฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะอะไรรู้ป่ะไพ่มันมีไพ่ใหญ่ที่เป็นไพ่มงคลอยู่ตรงนี้มากๆ แล้วมันก็มีไพ่ตรงกลางที่เป็นศาสตร์ที่ว่าเป็นไพ่ของการมูปะเออเพราะฉะนั้นมันจะมี energy โดดเด่นตรงนี้เลยก็คือไพ่ในวันนี้นะ คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีไพ่ใหญ่ major เยอะมากขึ้นถึงห้าใบกลางครึ่งพลังงานเลยค่ะ ไพ่มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่ไพ่นี้ก่อน ไพ่คุณมี energy นี้ ไพ่คุณมี energy หกดาบ หกดาบเนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์ของรักของสิงห์บางท่านตรงนี้มันจะมีจุดที่ว่า จากจุดปัจจุบันดวงรักสิ่งของบางคนตรงนี้จะผลักดันให้คุณไปในสู่จุดที่ดีขึ้นหลังจากวันนี้ไป เช่น ถ้าคนที่มีเกณฑ์ลักษณะที่ว่าอ่าถึงขั้นที่ต้องแบบแต่งงานหรือย้ายบ้านหรือว่าย้ายที่อยู่กับคนรักอะไรแบบนี้ก็คือ มันก็จะไปในสู่จุดที่ดีขึ้น มากกว่าในปัจจุบันหรือมากกว่าในตอนที่คบหากันเป็นแบบแค่คนรักอะไรแบบเนี้ยทีนี้ไพ่ตรงนี้มันจะมี energy ของสิ่งบางท่านด้วยที่ว่าสถานการณ์ชีวิตรักหรือสถานการณ์ชีวิตมันจะ force ให้คุณอะผ่านอะไรบางอย่างและไปในจุดสู่จุดที่ดีขึ้นหลังจากวันนี้ไป และที่สำคัญไพ่นี้คือมาด้วยอันนี้ ไพ่คุณมีพลังงานนี้ สิ่งตรงนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกพฤษภได้ด้วย Hierophant แล้วก็สิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ เอเดนน่ะ เอเดนดุกดิกมากเลย ไม่ได้นะไม่ได้นะ ดุกดิกดุกดิกพลังงานนี้นะ energy นี้ไพ่นี้คือไพ่สูงมากและเป็นไพ่พระ สิ่งที่สำคัญคือไพ่ในวันนี้มันมี energy นี้ค่ะ พลังงานตรงนี้เป็นพวกสิ่งบางคนที่อย่างเช่นคนที่มีเกณฑ์งานมงคล มันจะเป็นพวกสิ่งที่แบบว่า มีพิธีกรรมทางศาสนา แล้วไพ่แบบนี้มันเป็นไพ่ของการย้ายเข้าบ้าน หรือย้ายที่อยู่หรือไพ่แต่งงานได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วไพ่มันมาคู่กันไพ่มันเป็นไพ่ศาสนาและไพ่แบบย้ายย้ายเข้าหรือไพ่แต่งงานคู่กับไพ่ลักษณะศาสนาคู่ ฉะนั้นมันจะมี energy ของสิ่งบางคนที่มีในเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นในช่วงพฤศจิกาหรือช่วงก่อนหน้าพฤศจิกาก็ได้ หรือบางคนอยู่ในช่วงธันธันวามกราอะไรแบบนี้แล้วแต่พลังงานของพวกคุณว่าจะมีบวกลบยังไง ทีนี้ ไพ่มี energy ของแปดถ้วยด้วยอะบางคนตรงนี้เนี่ยสถานการณ์บางอย่างในชีวิตก็อาจจะต้อง force ให้คุณมีการแบบว่าย้ายจากจุดหนึ่งเดินจากจุดหนึ่งไปสู่จุดใหม่อะไรแบบนี้ด้วย และสิ่งสำคัญคือเป็นสิ่งบางท่านที่ว่าสิ่งบางคนคุณอาจจะต้องเหมือนคล้ายๆกับว่ามีการที่มีช่วงบางช่วงที่รู้สึกห่างกับคนรัก เออ มีบางคู่รักตรงนี้ที่จะมีในเรื่องของการที่ว่าเป็นความรักที่แบบอ่า มีความรู้สึกเหมือนห่างๆนิดนึงหรือเหินๆห่างๆเหินๆหรือเป็น energy ของลักษณะที่ว่าบางทีบางคนอ่ะจะมีความไม่แน่ใจกับคนที่ดีลกันอยู่โดยเฉพาะพวกคู่พลังงานที่แบบว่าคบกันแต่ความสัมพันธ์ไม่ได้ไปไหนไกลมากอะไรแบบนี้นะคะอืมมันมีคนตรงนี้ที่พยายามที่จะเหมือนให้กับว่า move move ตัวเองเพื่อไปสู่จุดที่รู้สึกดีกว่านี้อะไรแบบเนี้ยอืมไพ่มี The Moon ด้วยบางคนตรงนี้เป็นสิ่งดีลกับราศีมีนด้วยนะอืมแล้วก็ energy เนี่ยต้องบอกว่าไพ่มันเป็นลักษณะของดูดีสังเกตดูเลยไพ่ของคุณมีพลังงานพระจันทร์หน้าเศร้าอยู่ในแปดถ้วยและเป็นพระจันทร์ดวงใหญ่ขึ้นมาตรงนี้อีกเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะมี energy ของสิ่งบางท่านตรงนี้ที่ว่าสถานการณ์บางอย่างในชีวิตรักของคุณในช่วงตรงเนี้ยในช่วงคลิปเนี้ยช่วงชีวิตใกล้ๆในคลิปนี้บวกลบหนึ่ง หนึ่ง สามเดือนหรือ หนึ่งถึงหก เดือนนะคะบวกลบก็คือในปัจจุบันนี้หรือในอดีตก่อนหน้านี้ที่ก่อนธันวาหรือในช่วงแบบนับจากธันวาไปนับจากพฤศจิกาธันวามกราไปเนี่ยมันจะมีบางคนที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับความรักของบางท่านที่รู้สึกว่าอ่าทำให้รู้สึกเหมือนแบบคบแล้วมีความแบบอ่าดาวดาวหรือรู้สึกรักที่แบบบางทีเป็น feel ที่แบบไม่ได้รู้สึกเติมเต็มมากหรือไม่ได้รู้สึกแบบดีมากอะไรขนาดนั้นจะมีคนที่รู้สึกแบบนี้แล้วก็เป็นพวกที่แบบบางทีอ่ะคนบางคนตรงเนี้ยถ้าคุณไม่ใช่คนซึมเศร้าอ่ะบางท่านตรงนี้ดิวกับพวกคนที่มีอาการซึมเศร้าได้ด้วยนะอืมหมายถึงพวกโรคซึมเศร้าหรือพวกมีอาการซึมเศร้าแบบ depressed แล้วต้องแบบพวกแบบอย่างเช่นบางคนมีอาการนี้แล้วรับยาด้วยหรือบางคนมีอาการนี้อาจจะไม่ต้องรับยาได้สำหรับบางท่านที่แบบไม่ได้หนักเกินไปแต่มันมีคนที่มีอาการแบบนี้จริงๆอ่ะเอเดนเอเดนเหมือนตุ๊กตานี่เลยอะที่มันแบบดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งที่มันแบบดึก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 เอเดนขายขำจริงๆอะโชว์พุงทุกคนหน่อยเลยอะโชว์พุงไปโชว์พุงไปลูกพลังงานนี้มี energy นี้ด้วยไพ่ใหญ่อีกนะไพ่ The Moon ไพ่ Hierophant เป็นไพ่ใหญ่แล้วมีไพ่ The Star ด้วยราศีกุมเนี่ยมีชาวสิงห์ที่ดีลกับกุมด้วยตรงนี้ค่ะอืมและที่สำคัญคือมันเป็นพลังงานศาสตร์ที่เหมือนคล้ายๆกับว่าสิ่งบางคนเนี่ยคุณจะต้องเหมือนคล้ายๆพยายามที่จะเยียวยาตัวเองโดยเฉพาะพวกคู่ที่แบบว่ารู้สึกว่ามันไม่โอเคหรือคบแล้วมันมีปัญหาอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นปัญหาในอดีตหรืออะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วมีความรู้สึกที่แบบว่าบางทีบางคนมีสภาพจิตใจที่แบบมันนอยๆหรือคบแล้วมันนอยหรือคบกับใครที่รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบนอยๆอะไรแบบเนี้ยนะ พยายามฟื้นฟู หรือแม้กระทั่งว่าคุณจะต้องพยายามแบบว่า อย่างเช่นถ้าใครที่มีอาการอย่างเช่นว่าคนรักของสิงห์บางท่านเป็นซึมเศร้าหรือมีความรู้สึกนอยๆในเรื่องของชีวิตหรือชีวิตรักอะไรก็ตาม พยายามแบบเพิ่มพลังงานบวกหรือว่าเพิ่มอะไรดีๆ ให้เขารู้สึกดี อืม หรือถ้าสมมติเป็นตัวคุณก็พยายามทำให้ตัวเองอ่ะมีการ healing หรือฟื้นฟูจิตใจของของคุณตรงนี้ด้วยไพ่นี้มี energy high priestess ต้องบอกว่า energy ในคลิปนี้เป็นสิ่งที่เป็นชาวคลิปราศีสิงห์ที่มีไพ่พระจันทร์เยอะมาก ราชินีพระจันทร์ พระจันทร์ใหญ่ในใน The Moon และพระจันทร์หน้าเศร้าในแปดถ้วย เพราะฉะนั้น energy วันนี้นะคะ คลิปของสิงห์บางท่านตรงนี้มีมันจะมีเรื่องรักที่รู้สึกว่า คุณจะต้องถาม sense ตัวเองว่าคุณจะแบบเอายังไงดี โดยเฉพาะพวกคู่รักที่แบบคบกับใครแล้วมันรู้สึกไม่ไม่ happy หรือไม่นอเขาเรียกว่าอะไรไม่สุขหรือนอยๆหรือเป็นรักที่แบบว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แบบ มันยังไม่ชัดเจนหรือบางทีสถานการณ์รักที่ว่ามันควรจะพัฒนาไปมากกว่านี้ แต่มันยังไม่ไปอะไรแบบเนี้ย มันจะมีพวกมี energy ลักษณะแบบนี้ด้วย อืม มันจะมีพลังงานของคนตรงนี้ที่แบบมีคิดในลักษณะของการที่แบบอยากจะแบบมีการไปจากจุดเดิมอะไรบางอย่าง ในความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะเอ่อ พัฒนาไปได้ไกลมากกว่านี้ หรือมีความล้าหรือมีความ depress อยู่ตรงนี้เกิดขึ้น ไข่ลืมบอกไปว่าไพ่ของสิงห์ตรงนี้ในคลิปนี้มีไพ่นี้ด้วยหนึ่งไม้เท้า energy นี้เป็นพลังงานของการที่ว่าอย่างคู่รักบางคู่เนี่ยที่มีในเรื่องของข่าวดีๆ หรือ moment ดีๆ มันจะเป็นการแบบปลูกต้นรัก หรือเป็นการสร้างรังรักอะไรเพิ่มขึ้นมา หรือเป็นเรื่องดีๆของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นการเริ่มต้นขึ้นมา และเป็นเหมือนช่วงเวลาที่ดีหรือฟ้าประทานอะไรแบบนี้ โดยเฉพาะพวกสิ่งที่มีในเรื่องของลักษณะของเช่นงานมงคลหรือเป็นสิ่งพวกที่แบบว่ามี energy แบบ ทำพิธีทางศาสนาอะไรแบบนี้ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ เพราะไพ่มันมีไพ่พระขึ้นและไพ่ใหญ่ขึ้น อยู่ในเซตตั้งแต่ตั้งแต่ใบที่ใบที่สองมากับหกดาบเลย มันจะมีการย้ายเข้าแต่งเข้าอะไรแบบนี้ได้ด้วย หรือว่ามีการแต่งงานและแบบว่าทำพิธีทางศาสนา แล้วก็มีการย้ายที่อยู่กันไพ่นี้มี energy หกไม้เท้าด้วย มันมีไพ่ชัยชนะอยู่ตรงนี้ หรือไพ่ลักษณะของ ความสำเร็จในเรื่องของชัยชนะ แต่ทีนี้คือ ไพ่ชัยชนะนี้จะเป็นชัยชนะที่แบบว่าจะต้องผ่านอะไรบางอย่างในชีวิตรักมา ไม่ได้ว่าอยู่ดีๆคบกันแบบง่ายดายแล้วก็แบบสำเร็จได้เลย เออ มันจะมีพลังงานลักษณะนี้ของบางท่านมีไพ่มีไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่งค่ะ Tower คือต้องบอกว่า energy เนี้ยไข่จะต้องบอกว่าในช่วงพลังงานใกล้ๆตรงเนี้ยหนึ่ง มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของคู่รักของบางคนได้ คือเช่นว่า ถ้าสมมติว่าคู่ที่เป็นคนที่ใช่ต่อกัน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ไปอีกขั้นหนึ่งและเป็นรักที่แบบว่าเกี่ยวข้องและทำให้ถูกต้องในศาสตร์ทำนองคองธรรมหรือหลักศาสนาหรือแต่งงาน แต่ถ้าเป็นพลังงานคู่รักที่แบบว่าเฮ้ยมันแบบมันมีบางอย่างที่มันหน่วงหรือมันไม่ใช่ พลังงานนี้จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทันทีของคู่รักบางท่านของสิ่งในคลิปนี้นะ มันจะมีพลังงาน energy ดาบสองคมอยู่ตรงนี้สำหรับสำหรับคู่รักในคลิปนี้ คู่รักบางคนมีเกณฑ์ในข่าวดี คู่รักของบางคนตรงนี้มีเกณฑ์ที่ว่าเอ่อถ้ามันแบบ พลังงานมัน down มากเกินไป พลังงานมันไม่มีอะไรที่มี progress ที่ดี หรือพลังงานอะไรแบบที่ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน หรือมันไม่มีพัฒนาอะไรมากกว่านี้มาอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีพลังงานของคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลง อืม หรือมีพลังงานพวกรักที่มีการเปลี่ยนแปลงของสิงห์บางท่านตรงนี้ใน energy ชีวิตใกล้ๆตรงนี้ หรือที่ผ่านมาใกล้ๆของคลิปนี้ไพ่มี energy นี้ด้วยธาตุลม อย่างที่บอกสิงห์ตัวนี้สามารถดีลกับกุมได้ดีลกับเมถุนดีลกับตุลได้ และตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่า energy นี้มันจะมีพวกบางคนที่มีการบล็อกกันด้วย คุณอาจจะบล็อกใครหรือใครอาจจะบล็อกคุณได้สำหรับคู่รักบางท่าน หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ พลังงานอย่างเงี้ยมันหมายถึงอีกนัยก็คือว่า สิงห์ค่ะไพ่นี้ต้องการจะสื่อว่าคุณจะต้องพยายามตัดสินใจเด็ดขาดในเรื่องของความรัก และพลังงานนี้คุณจะได้มีพลังงานนี้มากขึ้นหลังจากคลิปนี้ออกไป อืม เพราะมันเป็นไพ่ปิดใบสุดท้าย มันเป็นไพ่ปิดใบสุดท้าย ซึ่งมันจะมาแบบเป็นพลังงานที่ต้องการจะสื่ออะไรอย่างมากเลยว่า ถ้ารักของสิงห์บางท่านที่รู้สึกว่ามันหน่วง หรือรู้สึกเป็นรักที่มันไม่โอเค เป็นรักที่รู้สึกว่ามันล้า หรือเป็นรักที่รู้สึกว่าต้องการตัดสินใจอะไรบางอย่าง คุณจะต้องแบบพยายามมีจุดยืนของตัวเองและตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ ฟังฟังความรู้สึกหรือฟังจิตของคุณหรือสัญชาตญาณของคุณเพราะอะไรรู้ป่ะไพ่คุณมีไพ่พระจันทร์เยอะมาก ราชินีพระจันทร์มากับพระจันทร์เต็มดวงและมากับพระจันทร์ที่อยู่ในไพ่เล็กแปดถ้วยเพราะฉะนั้นพอไพ่มันมีพระจันทร์พระจันทร์เยอะๆมันจะเป็น energy บางอย่างที่แบบว่าคู่รัก หรือชีวิตรักของสิงห์บางท่านตรงเนี้ยมันยังอยู่ในจังหวะที่ทุกอย่างมันทำมุมอับอยู่นั่นเองค่ะจะใช้เหมือนคล้ายๆกับคำว่าราหูหรือทำมุมอับ ดวงความรักก็ยังเป็นอะไรอับๆอยู่สำหรับสิงห์บางท่าน แต่ถ้าเป็นสิงห์ของในคลิปนี้บางคนที่ดวงถึงเลย หรือเกี่ยวข้องกับ The One และจังหวะของคุณกับคู่รักถึงจังหวะที่ใช่ มันจะมีในเรื่องของงานมงคลทางศาสนาทันทีในช่วงของคลิปนี้ทีนี้ไพ่ที่ไข่สับมาเป็นไพ่ของเอ่อ Love Message นะ I see other people in you ต้องบอกงี้ว่า energy เนี้ย มันจะมีพลังงานของเขาตรงเนี้ยที่รู้สึกอะไรบางอย่างที่ว่า เขาเห็นถึงความที่คุณบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนไป หรือคุณบางคนมีพลังงานสักว่ามีอะไรบางอย่างที่บางทีแบบอ่า มีการคิดหรือมีการกระทำหรือมีอะไรบางอย่างที่มันมีในเรื่องของความรู้สึกที่มันซ่อนเร้น หรืออย่างบางคนตรงนี้มี energy บางอย่างที่ มี อะไรนะลูก เออ เออ เออดึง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  โอเค อ่าต่อนะ คือว่าสำหรับบางคนตรงนี้พยายามที่จะไม่แบบว่าไม่ lost faith คือไม่สูญเสียศรัทธา เช่น คุณอาจจะพยายามไม่สูญเสียศรัทธากับคนที่คุณดิวอยู่ ถึงแม้ว่าบางทีรักมันอาจจะเป็นอะไรหน่วงหน่วงหรือเป็นพลังงานที่แบบทำมุมอับอยู่ที่แบบรักไม่ได้โดดเด่นมาก หรือคบกันแล้วไม่ไม่ได้แบบอ่าดีดาฟู่ฟ้าอะไรมากมาย ไม่ได้แบบว่าฟิน ไม่ได้ใช่ช่วงรักที่มันฟินหวานหรือว่าดีเวอร์วังอะไรแบบนั้น มันจะมีพลังงานของคนคนนี้ที่พยายามที่จะโอเคอะ เห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันต่างออกไป แล้วก็บางคนตรงนี้พยายามที่จะ มองในหลายๆมุมของบุคคลตรงข้าม โดยเฉพาะพวกคู่รักที่รู้สึกว่า เอายังไงดี มันรู้สึกหน่วง มันรู้สึกแบบ อืม อาจจะรู้สึกว่าบางคนคบแล้วรู้สึกแบบอนาคตยังไม่ได้เห็นชัดอะไรขนาดนั้น หรือบางคนรู้สึกว่าคบแล้วแบบอนาคต หรือความที่ว่าพัฒนาการของความรักยังแบบไม่ได้ไปไกลอย่างที่คุณคาดไว้อะไรแบบนี้ คนบางท่านนี้พยายามที่จะไม่สูญเสียความเชื่อมั่นอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะคู่ที่รักหรือคบกันมานานนะ เออ แล้วก็ พยายามที่จะ มองเห็นอะไรหลายๆอย่าง จากตัวพวกคนเหล่านั้น พยายามที่จะมองข้ามอะไรในหลายอย่างที่เป็นจุดแย่ๆหรือจุดที่ทำให้รู้สึกว่ารักมันมีความหนืดหรือหน่วง เออ หรือเป็นอะไรที่มันดาวหรือ replace อยู่ตรงนี้นะคะ อ่าโอเค เรียบร้อย ตรงนี้เป็นพลังงานรวมของคลิปนี้ต้องบอกว่า energy เนี้ยมีพลังงานที่ตรงข้าม หรือมีรักที่มีพลังงานสนาไปสองทางอย่างเด่นชัดเลยคือ พวกคนที่สามารถเกี่ยวข้องกับ The One แล้วมีเกณฑ์ในเรื่องของรักที่อ่า งานมงคลทางศาสนาได้อยู่ตรงนี้ด้วย แต่มันก็จะมีพวกรักของบางท่านที่มีลักษณะที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรืออยากจะมีการเปลี่ยนแปลงพวกรักที่มีความหน่วงอยู่ตรงนี้ อ่าโอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z วันนี้ไปก่อน มีคนนุ่งนิ่งงุ้งงิ่งมุ้งมิ่งอยู่ตรงนี้แบบ อะไรก็ไม่รู้วันเนี้ยฮะ แรงเยอะ ได้กินได้กินอาหารเยอะ แรงเยอะ I know โอเค บอกทุกคนสิผมไปก่อนนะครับ ผมจะไปคลานแล้ว ผมอยากคลานเต็มที่แล้ว ทำงานกับมามิเสร็จแล้ว ผมไปคลานก่อนนะครับ bye bye นะคะผม bye bye นะครับ bye bye ทุกคนลูก bye bye <laughs> bye bye นะคะ สวัสดีค่ะ